ปรากฏผลงานการแสดงของดวงเก้าลูกสาวพ่อแก่ ณกลางตลาดท้ายหมู่บ้าน
กันที่มา มึงทำกูเจ็บ มึงทำกูอาย อยากมีผัวมากใช่ไหม เดี๋ยวมึงจะได้มีผัว เอ้า คนที่มาเที่ยวงานวัดคืนนี้ ถ้าใครอยากจะเป็นผัวอีกันที่มา มายืนเรียงแถว รับรองว่าทุกคน จะได้อีกันที่มาเป็นเมีย มึงอยากมีมากใช่ไหม
พี่สงสารกันที่มาเถอะ
มึงสวยมากใช่ไหม เดี๋ยวคืนนี้มึงจะมีผัว คนเดียวไม่พอหรอกกันที่มา มึงอยู่ตรงนี้นะ เดี๋ยวกูมา มึงรอกูแป๊บเดียวเดี๋ยวกูมา
พ่อจ๋า พ่อ พ่อพากันที่มากลับบ้านเถอะ
ถึงตลาดสักที ข้างหน้าก็เป็นบ้านราชครูแล้วเจอราชครูก็จะได้คุยกันให้รู้เรื่องไปเลย รอวันนี้มาตั้งนานที่จะได้มีเงินทำอะไรกันที่มาจะได้ไม่ต้องอายใครอุ้ย ทำไมคนเยอะจังนี่มุมอะไรกันอยู่เนี่ยฮะเออพี่ครับ แหวกทางให้ผมหน่อยไม่แหวกด้วย พี่ครับดูเลย โอ๊ย คนนี้ใจ ใจดำมาขอดูบ้างก็ไม่ได้ พี่ครับแหวกทางผมหน่อย กันที่มา กันที่มา
พี่มา ใจ
พี่มา ทำไมสภาพเจ้าเป็นอย่างนี้ ใคร ใครรังแกเจ้า ราชครูอยู่ไหนล่ะทำไมเจ้าไม่ไปฟ้องราชครู ใครรังแกเจ้าเจ้าบอกพี่
พี่อย่ายุ่งกับกันที่มาเลยพี่
กันที่มา
ฉันไม่ใช่คนดีของพี่อีกต่อไปแล้ว
กันที่มาอย่าพูดอย่างนี้สิ พี่อุตส่าห์ออกไปหางานทำ เก็บเงินก็เพื่อมาขอเจ้า พี่ยกให้เจ้าเป็นยอดดวงใจ พี่ไม่ได้รักเจ้าที่รูปร่างหน้าตา พี่รักเจ้าโดยจิตใจ ทำไมเจ้าทำไมเจ้าถึงพูดกับพี่อย่างนี้
พี่กลับไปเถอะ พี่อย่ามายุ่งกับกันที่มาเลย ฉันไม่ใช่ผู้หญิงที่ดีของพี่อีกแล้ว
เจ้าหมายความว่ายังไง
พี่อนุชาติ
ไอ้อนุชาติ
พี่อนุชาติก็ขืนใจฉัน
อนุชาติขืนใจเจ้า กันที่มา แม่กันเอ๋ย กันที่มา นา เวทนา จึงมี สงสารหนักหนา หนักนี้ ปวดร้าวหรือดี สุดเดา ไอ้อนุชา มันทำชั่ว เจ้าอย่า หวาดกลัวกังวล พี่จะเป็นผู้รับเหตุผล พี่จะ เป็นคนรักเจ้า เธอเหมือนแก้วแหลกที่แตกแล้ว พี่จะเก็บ เศษแก้ว ติดกาว แม่ น้ำตาลก้นแก้ว เขาชิมเจ้า แล้ว จึงรวมถึง หากมันแหวนก็เปรียบดังแม่เจ้าโดนสวมฟรี เพชรที่งามหรือจะมี ค่าสูงยิ่งกว่าดัชนี ของงาม แม่ น้ำตาลก้นแก้ว เขาชิมเจ้า แล้ว จึงถูกเขา ทิ้งว่า ดูชื่อความสาว แล้วเจ้าจะรู้ว่าเดินลง ทาง พี่ไม่โกรธเจ้าหรอกนาง ยังรักไม่จางรักนางเสมอ ถึงพี่ เป็นมือสองรักคนอื่น พี่ก็ยังยิ้มชื่น ตอน รักกัน คงเธอ ตักพี่ยังกว้าง อกพี่อุ่นเสมอ การจากลับมาเถิดเธอพี่หลง ละเมอเธอเฝ้า ไฟฝัน แม่ น้ำตาลก้น แก้ว พอชิมเจ้า แล้ว พี่ก็ขอ รักมัน
รักที่บริสุทธิ์
ถึงจะเหลือเด่น ผ่านคนชิม มานานแสน นาน พี่ก็ยังต้อง การ รอรักรสหวาน น้ำตาลคน แก้ว
รักได้ทุกสภาพ ความรักที่มีต่อกันทิมา เจ้าขวัญชัย ไม่รังเกียจแม้กันทิมาจะเป็นของคนอื่น
กันที่มา ถ้าเธออยู่ในหมู่บ้านนี้ เธอไม่กล้าสู้หน้าใคร ไม่มีใครต้องการเจ้า ก็ขอให้เจ้ารู้ไว้ ว่าพี่ขวัญใจผู้นี้ จะขอเป็นผู้ดูแลเจ้าตลอดไป ใครไม่ต้องการพี่ก็จะพาเจ้าพาเจ้าออกจากหน้าหมู่บ้านนี้
มึงจะพาลูกกูไปไหน
ครู สวัสดีครับครู
มึงจะพาลูกกูไปไหน
ครูครับ ผมอยากจะถามครูสักครั้ง ว่าครูไม่รักลูกครูเลยครับ ตอนนี้กันที่มาอยู่ในสภาพยิ่งใดครูก็รู้อยู่ ครูไม่รักลูกครูเหรอ ถึงครูไม่รักแต่ผมรักกันที่มาเจ็บผมก็เจ็บ ครูครับ สัตว์เดรัจฉานเนี่ย แม้แต่หมามันยังรักลูกของมันเลย แต่ทำไมครูถึงไม่รักล่ะครับทั้งที่ครูก็เป็นสัตว์ประเสริฐเช่นเดียวกัน ทำไมครูถึงไม่รักกันที่มาล่ะครับ
ลูกศิษย์กูคนแรก มันจะฆ่ากู ไอ้คนที่สอง มันก็ข่มขืนลูกสาวของครู มึงเป็นคนที่สาม เอาครูไปเปรียบกับหมา ไอ้ขวัญชัย
ครู
ที่มึงพูดมาหมายความว่ายังไง
ครูครับ ครูฟังผมนะ ไม่ว่ากันที่มันจะอยู่ในสภาพเยี่ยงใด ผมก็รักและศรัทธาในตัวกันที่มา
มึงไปรักมันทำไม มันถูกผู้ชายข่มขืน มันถูกเพื่อนมันขืนใจ
คนเราพลาดก็ต้องตั้งตัวได้ ถึงจะที่มาจะสูญเสียความสาวไป จิตใจของผมก็ยังเหมือนเดิม ผมไม่ได้รักกันที่มาด้วยที่ว่าหน้าตาหรือรูปร่าง แต่จิตใจของผมตั้งแต่รู้จักคำว่ารัก ผมก็มอบให้กับกันที่มามาโดยตลอด
มึงรักมัน มึงไม่รังเกียจมันหรือไง มันถูกเพื่อนมันขืนใจ
ผมขอกราบคุยครั้ง หากว่าแม้ครูอายคนอื่นเขา ผมไงครับ ผมพร้อมที่จะเป็นเจ้าบ่าวให้กับกันที่มาได้
มึงแน่ใจนะ
ผมพอมีเงินมาบางอย่างครับ
ถ้ามึงแน่ใจ เงินทองแม้แต่บาทเดียวกูไม่เอา กูให้เวลามึงเจ็ดวัน มึงไปเอาเลือดหัวไอ้อนุชาติมาล้างตีนกูให้ได้ แต่ถ้ามึงทำไม่ได้ภายในเจ็ดวันเตรียมธูปมาหนึ่งดอกจุดไหว้ศพอีจันที่มา
ครู ครู นะ
เข้ามา
กันที่มา ครูครับ ครูพูดแล้วนะ ว่ามากแม้ผมตัดหัวอนุชาติมาได้ ครูจะยกกันที่มาให้เป็นคู่แต่งงานของผม ขอจงเป็นสักขีให้กับข้าไอ้ขวัญชัยด้วย หัวใจของข้าแทบจะขาดอยู่ร้อนๆเนื่องด้วยเพราะไอ้เพื่อนชาย มันแก้ขืนใจคนนะ ในกรณีที่ลูกไม่เหยียบอยู่ จงเป็นสักขีกับลูก เมื่อแม้ลูกตัดหัวอนุชาติไม่ได้ ลูกก็จะขอไม่เช่นเดียวกัน